เดี๋ยวคุณพ่อไปกับผมเถอะ พ่อลูกสู้กันที่มาเรียวหัวหน้ามาเรียวเซ่โอเคต้องดันจัดกล้องจัดทางจัด
เอาเชี่ยไม่ใช่มุมนี้มุมนู้น
มุมนู้น
เมื่อไหร่มันจะไปถึงวะเนี่ยชาติทิ้งเหอะเฮ้ย
ดันดันจุกดันจุกดันไปด้วยกันแล้วไปได้ไกล
เร่ง หลังจากนี้เร่งความเร็วคลิปเอาแล้วกัน เร่งความเร็ว เลยไปถึงวะนี่ไงกูแล้ว สัตว์ไอ้พวกอ้าว
เดี๋ยวเขาที่ต้องมาเดี๋ยวเขาที่นะไม่มาใช่ไหม มุมนู้นยังจะผ่านไปมุมนี้ทำไม เหนื่อยวะเนี่ย
คนต้อง3คนว่ะ4คนอ้าว
อ้าว
ไอ้โน่นไงมาแล้ว
มา
ก็ลำบากไปอ่ะ
พวกกูทำตั้งนานนี่
มึงหลอกกูเหรอฮัลโหล
ไอ้เหี้ยกูเสือกขำแทบตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูหันไปมองพอดีเลยเหี้ยหาย
ไปกันได้แล้วแลมโบกินี่
มา
สวัสดีทุกคนฮะตอนนี้อยู่กับช่อง MCONI หรือว่า McONI ฮะตอนนี้เราอยู่กับเกม Roblox ใน map Heavens Arena ฮะตอนนี้เราอยู่กับทีมงานเลยครับ Unfennorkk ครับผม
เซ
ผมเหมือนกัน
หาแล้วคุณพ่อ
จะไม่ได้ชวนแกมาเป็นลูกชายเลย ตอนนี้อันนี้เกมนี้คือมันแบบเขาเรียกว่าไงเป็นเกมกอล์ฟเกรด A A B A ว่างั้นเถอะ
มันเหมือน ABA เลยเหรอเว้ยไอ้อะ มันเหมือน ABA เลยแต่มันมีตัวละครแบบที่มันไม่มีอยู่ด้วยไงแล้วแบบโอ้วีฟเต็มที่
ใช่แต่ว่าไอ้เรื่อง skill มันก็ ABA ก็ดีกว่านะแต่เรื่องเอฟเฟกต์ไอ้นี้มันดีกว่าเอาตรงยอมเลยเอฟเฟกต์ดีกว่า
มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเกม perfect หรอกแต่ก็วีฟได้อะมันก็เล่น
อย่างน้อยมันก็เป็นอนิเมะ <laughs> อย่างน้อยก็เป็นอนิเมะ
มันก็เล่นได้อะมันก็เล่นได้อยู่อะ
เล่นแต่ ABA มันก็จะน่าเบื่อเกินไปน่าเบื่อเกินไป ไปตัดเข้าเกมตัดเข้าเกมตัดเข้าเกม
โอเคไป
ไปคิงก็ครีมบุสึ เป้าหมายชัดเจนแล้วไปแล้วกู
คุณพ่อ
กดภาษาไทยอะ
บูโซ
ไอ้
รีซ่า
เอ้ย
คนไทยมีปัญหาไอ้
เอ้ยเยาวชนมีปัญหา
ไอ้
ไอ้
วิ่ง
เอ้ย
โอ้ย
ไอ้แหลกอะไรวะ
แม่งขัดแม่งขัดกัน
คนเดียวเท่านั้นแหละที่เราให้อภัยไม่ได้
เดียโบโล ไอ้ เอ้ย
รีวิวชั่น
เฮ้ยโดนแล้วเดียโบโล
มา
สั่นสะเทือนแล้ว
โอ้ยคุณพ่อ
ตายเหี้ยเอ้า
อ้าว
เดดบี
ตรงนี้มันอะไรกันเนี่ยแล้วตรงนู้นไม่อะไรกันโกคูกับฟรีเซอร์ดูแป๊บ
นี่ไงล่ะ
หนึ่งแก๊งขอตัวตัวคุณพ่อเลยคุณพ่อไม่ได้
เว้ย
อะไร สั่นสะเทือน
อุ้ยโอ้ยเหี้ย
ฉันไม่น่าชวนแกมาเป็นลูกชายเลย
อะไรคือเต่า
โอ้ยคุณพ่อ เขา <laughs> คุณพ่อหายเอาอยู่ดิโอ้ยคุณพ่อเราคือครอบครัวเดียวกันคุณพ่อ
แกไม่ใช่ลูกชายฉัน
ไอ้โง่ไอ้
แก๊งอย่าเพิ่งตีไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยกูจะบอก
ครอบครัวเขาไม่ทำกันแบบนั้นนะ
ไอ้เหี้ยกูจะตัวตัวกับคุณพ่อแม่ก็ไม่ได้ตัวตัว
นี่ไงล่ะ
โดนดำไปแล้ว
เว้ย
เหี้ยแม่งนัวชิบหายเลยสัส
ข้างบนนั้นเป็นไงบ้างครับอันนั้น ตัวลิเคนไปไหนวะน่ะ
เอ้า
เอีย
อยู่กับตีเดิม
โอ้ย
โอ้แย่แล้ว
แวบไหนคุณพ่อ โอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลูกตกจากเขาก็ไม่เอาหลบเลยตีตาย
รีวิวชั่น
ไอ้เหี้ยมันตายยังวะ ตาย
ไม่โดนเลย
มาดิ โว้ย โอ้
สแลชชื่ออุ้ยหนวดขาวดีนะเนี่ยเอาตรง
โอ้ย แวบ
แกไม่ใช่ลูกชายฉัน
มาดินะคุณพ่อ
ไป
อุ้ยเหี้ยภาษาไทยไอ้สัตว์โอ้โหคุยเถอะแกนแม่งมันต้องสู้บนอากาศ
คนไทยมันลำบากอยู่ด้วยพี่
ไอ้เหี้ย
คนไทยมันลำบาก
ปัญหาระดับโลก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพิมพ์ภาษาคุยไอ้เหี้ยรีวิวชั่น
ไอ้เอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เออ
ไอ้ขอนไม้
ไม่ไม่ไม่
เอีย
เหมือนว่าสั่นสะเทือน
ตาเต้นชีวิต
โอ้ยโอ้ย นี่ใคร นี่คือใครไม่รู้ไม่ทราบได้
วิชาที่จะผ่านทางมา
โอ้ยคุณพ่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยตัดเวลา
เดี๋ยวเมื่อไหร่มันมาอ่ะ ไอ้เหี้ยมันแบบ
คุณพ่อ ขอยืมพลังหน่อยเสีย แบกคือโอ
โดนควักหัวใจ
รีวิวชั่น
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
อุ้ย
ชูริเคน
อุ้ย
ชูริเคน
อุ้ย
เออยัง
กูจะตายแล้วเนี่ย
เอ้ยนี่ไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
คุโรมัส
โกคูโกคู
เอาเยอะมารับแต่ว่าคุณพ่อ
ไอ้เหี้ยจะไม่โดนมันเลย
ไม่ โกคูไม่ใช่พ่อมึง
ไอ้เหี้ยเตะตายเลยไอ้เหี้ย
โอ้กูไม่ใช่พ่อกู
แรงเหี้ย ไอ้เหี้ยแรงแรงดราก้อนบอลไอ้เหี้ย
ดูกูดูผิดตัวไม่ใช่เลยหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่แล้วมึงขึ้นฟ้าไปเลย เจอว่าปังเลย
แรงดราก้อนบอลนี่
โอ้ย เฮ้ย
โดนไอ้แองโดนไอ้แอง
อ๋อ มันเป็นหน้ากระดานนี่เองโอเคมันหน้ากระดานใช่
แนวนอนแนวนอน โอ้ตอน นี้คะแนนเราไปทะลุไป800แล้วโอ้ยแองมาแอง
เกมนี้อย่าไม่เกมนี้แต้มไม่เกี่ยวใครเกี่ยวได้หมด
โอ้โห
รีวิว
โอ้ยกูโดนลองคอมโบกูโดนคอมโบยาวก็ครูช่วยด้วย
โอ้ยคุณพ่อมาผมมาเดี๋ยวผมช่วยคุณพ่อ แบ็คคือโฮ
โอ้ย นี่อะไรเนี่ย
มาหาแล้วพ่อ รีวิวฉัน
ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดนเลยระยะไม่โคตรแคบเลยเทียบกับอนิเมะเนี่ย
มันต้องไปตีคนตีคนทุกคน
เฮ้ย โดนนะ
โอ้ย คุณพ่อไปโดนนั่นไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
รีวิวฉัน
ไม่โดนเลย เฮ้ย เฮ้ย
เว็บ
เชี่ยอ๋องไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรนักหนาวะเนี่ย
โดนเด็กไง โว้ยแม่คุณพ่อ
คลีปปิ้ง คลีป เฮ้ยได้อย่างไร
นี่มันไงคุณพ่อแบ็คโฮ
ไม่โดน
โดนเนี่ยนะด่าเด็กคนนึงอ่ะ <laughs> ใครก็ไม่รู้ อุ้ย
ไอ้เหี้ยเขาอยากเป็นราชาโจรสลัด
นี่แกคงได้เป็นได้แค่ราชานินจาแล้ววะคลิป
เฮ้ยไอ้เหี้ย
วิ่ง เทมอส
โอ้ย
ไอ้พวกตัวไกลๆมึงให้กูได้แอคหน่อยดิเหี้ย
ไกลมาก
ไอ้
ให้กูแอคมั่งไอ้เหี้ยอ๋องมึงด้วยไอ้สัตว์ให้กูแอคมั่งไอ้เหี้ยตัวหลบกูได้ไหนเหี้ย
ฟูโซ
กูโกซูด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยคุณพ่อขอแอคหน่อย
เหี้ยมองก็รู้เลยกูเก่งสุดแน่ๆไอ้เหี้ย
ว้าย
ขอแอค
โกซูเนี่ยกูโกซูไอ้เหี้ย
ว่าเหี้ย
ขอแอคหน่อยคุณพ่อ ขอยืมพลังมาใช้หน่อยสิ
บังอาจทำกับเอสได้
แบ็ค โฮ คือโรซ ขอยืมพลังเอาไปเคียไม่ได้ ไอ้ยี่ทำไมไม่ได้วะ มันเป็นไม่มีทางทำไมเป็นงี้
ไม่โดนด้วย
ทำไมไม่โดนไอ้เหี้ยงงว่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ต้องได้เดี๋ยว ทำไมไม่โดน คุณพ่อยืมพลังหน่อย
โดน
โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยขี้เหลือกไอ้เหี้ยแองไอ้เหี้ย
แบ็คโฮ ไปไหนแล้ว
เอาอิจิโกะ
ไอ้สัตว์
วุ้ยวุ้ยอ้าว
โว้ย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 
เพื่อ
ไอ้เหี้ยกูยิงแบบนั้นได้ด้วยไอ้เหี้ย โอเคสัตว์
แบ็ค
เหี้ยไปตาม
กูอะไรกับแม่โคอะไรเหี้ย
อัดหน้าไปหนึ่งที ตายค่ะที่
เหี้ยเสร็จ
หวยของข้า
เตะโกตายไงก็ไม่รู้วะ
โอ้โห โอ้ยเหี้ยโดน
ไอ้เหี้ยเตะที่โก
หนวดขาวมันโกงจริงเว้ย
รีวิว
ถ้าคนเล่นเป็นแม่งโกงเลยเช่นกูเพราะกูอยู่กับหนวดขาวมาหลายเกมแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอคุณพ่อ
ขนาดนั้นเลย ไม่รู้ว่าทีมอส
โอ้ย โอ้ย แบ็คโฮล
เฮ้ยเต็ม
คุณพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
รีวิวชั่น
ไอ้โชคนอนยาวเลยไอ้เหี้ย
เว้ยไม่โดน
เฮ้ยไอ้
แบ็คโฮล
อ้าว
อ่ะ
ชิปหาย
โอ้ยเหี้ย เราตั้งตีเลยสัส บอกแล้วเกมนี้มันไม่ต้องสนคะแนนไอ้เหี้ยวีแบบเดียว
ด้วย
ใช่ไหมคุณพ่อ
ไม่ใช่
ว้า
เฮ้ย เอพิแตบ เอพิแตบ
รีวิวชั่น
มันโดนใครบ้างบอกว่าท่านั้นอ่ะใช้หลายทีแล้วทำไมเมื่อไหร่จะ
จะใช้ไงวะ เฮ้ยทำได้มันทำ จะใช้ก็ใช้ได้คุณพ่อจะใช้ก็ใช้ได้มันจะใช้ก็ใช้ได้เว้ย แต่กูวีอย่างเดียวแล้วกูไม่สนเหี้ยอะไรเดียว
เฮ้ย เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ย
แบ็ค
คลิป
โฮ
หนวดขาวชายผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลก
โอ้ย
ด้วย
เกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้
สั่นไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อมันเป็นในเฟรมเว้ย แวบ
เอา นี่ใช้ไปหลายทีเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปุ่มนี้มัน
อุ้ย
กูขี้งงกูเตะโดนไปแล้วไอ้เหี้ย
คลิปวิ่ง กด E ค้างมีอะไรไหมไม่มีโอเค
กูเตะโดนไปแล้วแต่มันวาร์ปมาข้างหลัง
แวบ
อ้าว
ไม่โดน เฮ้ยคุณพ่อ คุณพ่อขอแอคหน่อยคุณพ่อ
ไม่
เฮ้ย
ไม่
คุณพ่อขอแอคหน่อยคุณพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ยกี้กี้
ติ๊ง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 อ้า
นี่ติ๊ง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 ขอแอคหน่อยคุณพ่อ
อ้า เฮ้ย
พายุพลังมาหน่อย แบ็คโฮล โรซขอยืมพลังหน่อย
ไม่ตาย
รีวิวชน
ไม่ตาย
มาดิเดี๋ยวคุณพ่อ
กูยังไม่ตาย
ไม่ตายโอ้ยเหี้ย เดี๋ยวคุณพ่อไปกับผมเถอะ พ่อลูกมันสู้กันที่มาเรียวคนหน้ามาเรียวเซ่มาเรียวเซ่มาจากไหนวะไอ้เหี้ย
อยู่ดีๆมันมาจากอ่ะ
แม่ง ไอ้เหี้ยพอเถอะไอ้สัตว์ reset ไอ้เหี้ย เปลี่ยนตัวบ้างดีกว่า
ไอ้เหี้ยช่วงมึงไม่ให้กูไปสู้กับคนอื่นบ้างวะ
โอเค โอเคจังหวะเปลี่ยน